ไป ดูเรื่อง หลักสูตรของวิทยาการคำนวณก่อนเดี๋ยวเราจะทบทวนกันก่อนนะครับเพราะว่าที่เราสอนมาแล้วนะครับเป็นระยะเวลาทั้งสองปีสามปีนะครับบางโรงเรียนก็เพิ่งจะเริ่มนะครับและบางโรงเรียนก็เริ่มนำร่องมาแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นแรกๆปีหกสิบ หกสิบเอ็ดอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับมีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทบทวนกันสักหน่อยนะครับเราจะเน้นเรื่องของม.ต้น นะครับเอ๊ะท่านผู้เข้าอบรมวันนี้ของเรามีตามรายงานเราบอกว่ามีทั้งหมดเก้าสิบสองท่านนะครับเก้าสิบสองท่านก็มาจากหลายๆที่นะครับนอกจากพื้นที่ของ เลยหนองบัวลำพูของเราแล้วนะครับทั้งสปป.เราก็มีนะครับดูคร่าวๆมีชัยภูมิมีพังงาก็มีนะครับจันทบุรีตราดจังหวัดตากลำพูนสุราษฎร์ธานีภูเก็ต ขอนแก่นเชียงรายพิษณุโลกโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันจากหลายท้องที่นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามีกิจกรรมกลุ่มนะครับหลายๆกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับคุณครูต้องมีส่วนร่วมในการช่วยกันนะครับเราถึงจะได้ผ่านนะครับตามหลักสูตรของสสวทนะครับอ่ะในช่วงแรกของเรานี้นะครับเราก็จะมีเรื่องของ หลักสูตรวิทยาการคำนวณ นะครับเอ๊ะท่านผู้เข้าอบรมของเรานี้ยังยังอยู่กับเราครบถ้วนกันหรือเปล่านะครับมี ห้ามีมีมีคนเข้าร่วมอยู่ห้าสิบแปดแต่หากวิทยากรกับศึกษาในเทศออกไปก็เยอะอยู่ นะครับน่าจะประมาณห้าสิบท่านนี่ประมาณครึ่งหนึ่ง เอ่อลืมแจ้งไปเนาะนะครับว่า เอ่อ ท่านเวลาอยู่กับเรานะครับท่านต้องเปิดกล้องตลอดเวลานะนะครับแล้วก็อย่าใช้ยานพาหนะนะครับในการในการอยู่ระหว่างการอบรมท่านอย่าใช้ยานพาหนะนะครับไม่ใช่อบรมไปนั่งดูจอไปนะครับอันนี้อันตรายนะครับก็ต้องขอร้องกันด้วยท่านต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับใช้คอมพิวเตอร์ใช้โน้ตบุ๊กนะครับแต่ถ้าท่านใช้โทรศัพท์มือถือด้วยเวลาท่านจอยเข้ามาในห้อง meeting ครับท่านจะต้องบอกว่าเป็น เอ่อเราจะตั้งชื่อนะครับก็คือเลขที่นะครับแล้วก็ตามด้วยอุปกรณ์หมายเลขอุปกรณ์ของท่านก่อนนะครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับเพื่อที่จะ บางท่านอาจจะใช้อุปกรณ์หลายอุปกรณ์นะครับเราจะเช็คกันที่เลขที่เป็นหลักนะครับอันนี้ก็ขอชี้แจงนะครับท่านผู้เข้าอบรมทุกท่านด้วยนะครับ เอ่อ จริงๆเรา เลทมานิดนึงนะครับประมาณสิบนาทีแล้วล่ะนะครับก็ขออนุญาตเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะครับเรื่องของหลักสูตรนะครับเรื่องของหลักสูตรนะครับเดี๋ยวขอเช็คความพร้อมของผู้เข้าอบรมสักนิดนึงนะครับ เอ่อเรื่องหลักสูตรนะครับเราเรียนมาแล้วนะครับเอ่อเราทำการสอนมาแล้วนะครับทั้งม.ต้นม.ปลายนะครับ เอ๊ะอยากจะลองสอบถามดูหน่อยนะครับว่า ในเรื่องของการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยนะครับ เรื่อง เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องใหญ่ๆนะครับที่เราจะต้องทำการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนของเราเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้อง สอนนะครับเป็นหลักนะครับ ขอตอบในช่องแชทนะครับขอตอบในช่องแชทนะครับมีใครท่านไหนจะตอบบ้างครับ สมาชิกของเรามีเรื่องหลักๆอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องสอนใน วิทยาการ คำนวณนะครับ
เรามีคะแนนพิเศษให้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์องอาจ
เรามีคะแนนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเช็คนะครับทำการเช็คเรื่อยๆนะครับ เอาคนที่ตอบนะครับครบ ครบนะครับครบทุกๆด้านนะครับ เอาห้าท่านแรกเลยนะครับ เอาครบทุกๆด้านนะครับครบทุกๆด้านนะครับ อ่ามีตอบเข้ามาแล้วนะครับมีทักษะแก้ปัญหาแนวคิดเชิงคำนวณครบทุกด้านหรือเปล่านะครับ ห้าท่านแรกนะครับ แนวคิดเชิงนามธรรมการแก้ปัญหา นะครับอ่ะนะครับก็หลายท่านก็ตอบเข้ามาการพัฒนาโครงงานนะครับ เอาละครับคิดว่า น่าจะพอตอบกันได้นะครับหลายท่านตอบเรื่องย่อยๆนะครับแต่เรื่องหลักๆที่เราจะเรียนก็คือมันจะมีสามเรื่องก็คือเรื่องของวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ computer science นะครับแล้วก็การรู้ดิจิทัลนะครับหรือว่าเราเรียกว่า ดี แอล นะครับแล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศก็คือคอมพิวเตอร์เดิมนะครับคือคือ ไอ ซี ที นะครับที่เราจะต้องเรียนกันสามเรื่องนะครับจริงๆมีคนตอบครบหมดแล้วนะครับท่านเฉพาะห้าท่านแรกท่านไม่ต้องตอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมขีดเส้นใต้ก่อนในช่องแชทนะครับพอแล้วนะครับนะครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับไม่ต้องตอบเข้ามาแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาจดจ่อเรื่องอื่นต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามี วิดีทัศน์นะครับมีคลิปวิดีโอนะครับสำหรับให้ฟังสรุปนะครับสำหรับการสรุปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์
สวัสดีครับ ในวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักสูตรวิทยาการคำนวณ หรือ Computing Science กันครับ วิทยาการคำนวณหรือ Computing Science อยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ ว สี่จุดสอง โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงานและการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างรู้เท่าทันและมีจริยธรรม โดยสาระการเรียนรู้ที่สำคัญมีทั้งหมด สาม ด้าน ดังนี้ หนึ่ง วิทยาการคอมพิวเตอร์ หรือ Computer Science สอง เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือ Information and Communication Technology หรือ ไอ ซี ที สาม การรู้ดิจิทัล หรือ Digital Literacy หรือ ดี แอล วิทยาการคำนวณในระดับมัธยมศึกษามีสาระสำคัญแต่ละด้านดังนี้ ด้านแรกคือวิทยาการคอมพิวเตอร์ ในระดับชั้นม หนึ่ง จะได้เรียนรู้การนำแนวคิดเชิงนามธรรมไปใช้ในการแก้ปัญหาหรืออธิบายการทำงานในชีวิตจริง นอกจากนี้ยังได้ออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ได้เรียนรู้ขั้นตอนการแก้ปัญหาและคำสั่งที่ใช้เขียนโปรแกรมเบื้องต้น ในระดับชั้นม สอง ได้นำแนวคิดเชิงคำนวณไปแก้ปัญหาในชีวิตจริง และเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหาที่มีการใช้ตัวดำเนินการบูลีนและมีฟังก์ชัน ในระดับชั้นม สาม ได้พัฒนาแอปพลิเคชันที่มีการบูรณาการกับวิชาอื่นอย่างสร้างสรรค์ เรียนรู้เกี่ยวกับ Internet of Things หรือ ไอ โอ ที ในระดับชั้นม สี่ ถึงม หก ได้ใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาใดๆ พร้อมทั้งนำไปใช้ในการพัฒนาโครงงานที่เชื่อมโยงกับศาสตร์ต่างๆ ได้อย่างสร้างสรรค์ ด้านที่สองคือเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในระดับชั้นม หนึ่ง นักเรียนจะได้รวบรวมข้อมูลปฐมภูมิ ประมวลผล สร้างทางเลือก นำเสนอข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหา โดยใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ มาช่วยในการดำเนินการ ในระดับชั้นม สอง ได้เรียนองค์ประกอบและหลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ รวมถึงเทคโนโลยีการสื่อสารเพื่อการประยุกต์ใช้งานหรือแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ ในระดับชั้นม สาม นั่นก็คล้ายม หนึ่ง แต่เปิดกว้างมากขึ้น นอกจากจะรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิแล้ว ยังสามารถนำข้อมูลทุติยภูมิมาใช้ในการแก้ปัญหาอีกด้วย ในระดับชั้นม สี่ ถึงม หก นักเรียนสามารถนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์และเรียนรู้กระบวนการของวิทยาการข้อมูล ซึ่งทำให้สามารถวิเคราะห์ ทำนาย แนะนำทางเลือกที่เหมาะสม หรือใช้ในการตัดสินใจเพื่อประโยชน์สูงสุด ด้านสุดท้ายการรู้ดิจิทัล ในระดับชั้นม หนึ่ง นักเรียนจะสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างปลอดภัย การป้องกันความเป็นส่วนตัวและอัตลักษณ์ของตนเอง ใช้สื่อและแหล่งข้อมูลตามข้อกำหนดและข้อตกลงการใช้งาน พิจารณาความเหมาะสมของเนื้อหาก่อนการใช้งาน ในระดับชั้นม สอง จะได้เรียนรู้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย โดยเลือกแนวทางปฏิบัติเมื่อพบเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และใช้อย่างมีความรับผิดชอบ ตระหนักถึงผลกระทบในการเผยแพร่ข้อมูล สร้างและแสดงสิทธิ์ในการเผยแพร่ผลงานของตนเอง ในระดับชั้นม สาม ได้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ใช้งานลิขสิทธิ์ของผู้อื่นโดยชอบธรรม หรือ Fair Use นอกจากจะต้องประเมินความน่าเชื่อถือข้อมูลแล้ว ยังสามารถวิเคราะห์สื่อและผลกระทบจากการให้ข่าวสารที่ผิดหรือ Fake News และวิเคราะห์เหตุผลวิบัติหรือ Logical Fallacy เพื่อสามารถนำไปตัดสินใจหรือใช้งานอย่างรู้เท่าทัน ในระดับ ม สี่ ถึง ม หก สู่ความพร้อมในการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดี ฉลาดรู้ สร้างสรรค์เนื้อหาที่ดี และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นบนโลกออนไลน์ รวมทั้งปรับตัวและอยู่กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ สมกับเป็นนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดนี้คือหลักสูตรวิทยาการคำนวณที่จะพัฒนาผู้เรียนยุคใหม่ให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยี ขอบคุณครับ